I regularly use social media every day, but today, something special happened. I came across a post from a young man. I read the caption for a while and learned that he is a fencer. The post mentioned that he had won a championship and received a gold medal. After seeing it, I became very interested. I've never seen a kid play the sport of fencing before, so I decided to message him. I wanted to learn more about fencing. We had a conversation and he invited me to visit the fencing training area in Muang Thong Thani. His is the place where he practices fencing by himself. ขอโทษนะครับ สวัสดีครับน้องอั่งเปาครับ Hi น้องอั่งเปาใช่หรือเปล่าครับ
No, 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 no.
ผมครับน้องอั่งเปาครับ
โอ้โหเจอแล้ว My name is Teacher Greg. Nice to meet you.
Nice to meet you too. This is Coach Ping, my fencing trainer ครับ
Oh.
My name is Supavi Jitrisin. You can call me Ping. I'm one of the coach in Muang Thong Fencing Academy.
Excellent. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
เย้ยินดีที่ได้รู้จักกันครับ แล้วโรงเรียนรับสอนฟันดาบขอเป็นลูกศิษย์ได้ไหมครับ
ปกติแล้วที่นี่เราจะรับสอนดาบประเภทเซเบอร์ให้กับเด็กอายุ หกถึงสิบห้า ปีครับ
อายุเกินครับโอ้ teacher อายุเยอะแล้ว แสดงว่าไม่มีสิทธิ์เรียน ถูกไหมครับ
อ๋อไม่ครับ เราสามารถหา solution ให้สำหรับ teacher ได้
โอเค เยี่ยมเลยนะครับโอ้ที่จะได้มีโอกาสมาเรียนรู้นะครับฟันดาบเพราะเห็นในภาพนะครับ เห็นน้องอั่งเปาเป็นแชมป์
ใช่ครับ อั่งเปาเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ทางเราส่งไปแข่งที่ฮ่องกงครับ อั่งเปาได้เหรียญทองกลับมาครับผม
สุดยอดเลย อั่งเปาตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกมากครับในการแข่งแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
โอเคคำว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้น It was fun.
It was fun.
I was excited.
I was excited.
นี่เก่งมาก แล้วคำว่ากีฬาฟันดาบรู้หรือเปล่าภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรครับ
ใช้คำว่า fencing ครับ
ถูกต้องใช้คำว่า fencing ไม่ใช่ swording จริงๆแล้วคำว่าดาบภาษาอังกฤษเรียกว่า sword ไม่ได้ออกเสียงว่า sword อีกหนึ่งคำที่ต้องรู้นะครับก็คือนักกีฬา athlete
Athlete.
โอเค กีฬาฟันดาบมีกี่ประเภทครับ
กีฬาฟันดาบสากลเนี่ยเรามีกันอยู่ สาม ประเภทดาบด้วยกัน โดยที่ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าฟอยล์ ฟอยล์จะเป็นแทงบริเวณช่วง ตัวอย่างนี้
ครับ
นึกสภาพว่าเป็นเหมือนเสื้อกล้าม อันนี้คือเป้าสำหรับฟอยล์ประเภทต่อมาที่สองคือเอเป้เอเป้จะสามารถแทงได้ทั้งตัวเลย
อ๋อ ที่หน้าที่หน้าอกที่ไหนก็ได้
ที่ได้หมดเลยรองเท้าก็ได้เลย
โอ้โห รองเท้า
ใช่ ส่วนประเภทสุดท้ายคือประเภทที่ทางชมรมเราสอนก็คือเซเบอร์ได้ตั้งแต่เอวขึ้นมาจนถึงหัวเลย
เราให้ฟังหน่อยนะครับกีฬาฟันดาบหรือว่า fencing มีความเป็นมาอะไรอย่างไรครับ
กีฬาฟันดาบเนี่ยเริ่มต้นมาจากก่อนหน้านี้มันจะมีทหาร musketeer สมัยนั้นเป็นสมัยที่ปืนถูกสร้างมาใหม่ๆมันสามารถยิงได้ทีเดียวปุ้งแล้วก็ต้องมาใส่ลูกใส่อะไรใหม่ซึ่งในบางจังหวะมันไม่ทันการเขาก็ต้องดึงดาบออกมาเพื่อ
โอ้
defense อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ fencing ครับผม
แล้วคิดว่ายังไงนะครับประโยชน์ของ fencing คืออะไรครับ
จริงๆแล้วกีฬาทุกชนิดมีประโยชน์ของมันหมดทั้งเรื่องของการได้ออกกำลังกายการที่เราได้เล่นตามกติกาพัฒนาสมองประมาณนั้นครับ
อืมแล้วถามอั่งเปาว่ายังไงนะครับการเล่น fencing หรือฟันดาบมันดียังไงครับ
มันทำให้ผมได้พัฒนาเรื่อง Basic Movement การเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นครับ
ฟันดาบวิธีการเคลื่อนไหวมันจะเป็นการผสมระหว่างเดินหน้าถอยหลังแล้วก็สไลด์หลังจากที่เรียนฟันดาบไปก็พวก basic movement ดีหมดแล้ว
โอเคเอาละครับก่อนจะเล่นจริงๆนะครับสอนคำศัพท์ดีกว่าเช่นคำว่าการเคลื่อนไหวภาษาอังกฤษเรียกว่า movement
Movement.
ถูกครับเดินหน้านะครับเรียกว่า step forward
Step forward.
ถูกครับถอยหลังก็คือ step back
Step back.
คำสุดท้ายศักยภาพก็คือ capacity
Capacity.
อ่าถูกต้องครับขอดูหน่อยนะครับ step หรือว่าการเดินจะเป็นยังไง
ไป
โอ้โห
ถอย
ดูง่ายแต่ทำยาก
teacher อยากฝึกฟันดาบไหมครับ
โอ้อยากฝึกจริงๆครับ
ฝึกไปพร้อมกับน้องอั่งเปาเลยนะครับ
โอเคช่วยสอนด้วยนะ
ครับ
Alright I'm ready let's do it
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยอยากให้ teacher รู้วิธีการยืนของฟันดาบก่อนทุกกีฬามีวิธีการยืนของตัวเองหมดของฟันดาบเราเรียกว่าวิธีการ on guard
ภาษาฝรั่งเศสหรือเปล่าหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศสมันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษที่แปลว่า on guard หรือว่าปกป้องตัวเองเสมอ
ครับผม
อ่า on guard แล้วยืนยังไงครับ
เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ครับอ่ะ teacher ลองยืนแบบเดียวกับผมก่อนหันหน้าไปทางนู้นย่อลงไปนิดนึง
อ่าอั่งเปาครับคำว่าย่อตัวลงไปใช้คำว่า squat down
Squat down.
เก่งมาก โอเค squat down
โอเค ขั้นต่อไปคือใช้เท้าข้างขวานะครับ บิดไปด้านขวา
ประมาณกี่องศาครับ
ให้ทำมุม เก้าสิบ องศา
เก้าสิบโอเค
อ่า นี่คือท่า on guard
แสดงว่าต้องยืนแบบนี้ตลอดเลยครับ
ใช่ครับ กีฬาฟันดาบเป็นกีฬาที่เคลื่อนไหวเร็วมากๆ ถ้าเกิดเราใช้วิธีการวิ่งเข้าไป เจ็บตัวกันหมดเลย
ถ้าที่เราจะยืนแบบนี้แล้วอยากจะเดินหน้า
ครับ
ทำยังไงครับ
วิธีการเดินหน้าง่ายๆเลยครับ ขั้นแรกเปิดปลายเท้าหน้าขึ้นมา
ครับ
ขั้นที่สอง ยกเท้าหน้าไปข้างหน้า พร้อมกับเอาเท้าหลังมาวาง โอเค ได้แล้วครับ ท่าเดินหน้า
โอ้โห
ง่ายๆเลย
เดินหน้าก็ไม่ยากแต่ถ้าเราต้องถอยหลังหรือว่า
ครับ
go back
อ่าฮะ
ทำอย่างไรครับ
ทำคล้ายๆกับเดินหน้าสลับแค่สลับจังหวะกันคือเท้าหลังก้าวไปข้างหลัง และใช้เท้าหน้าถีบส่งกลับไป ลองทำอีกทีนึงฮะ โอเค ได้แล้วครับผม
แล้วทำอย่างนี้แล้วจะเรียกว่าการก้าวเท้าหรือ footwork
Footward.
ถูกครับ
โอเค มีอีกท่าหนึ่งครับ เรียกว่าท่า lunge ครับ อ่ะ teacher on guard ก่อน ย่อลงไปนิดนึง เปิดไปเท้าหน้า เสร็จปุ๊บ teacher ก้าวไปข้างหน้าให้ไกลที่สุด โดยที่ขาหลังอยู่กับที่ หนึ่ง ไป อ่ะ ค้างไว้ก่อน ทีนี้จัดท่าให้นิดนึง แขนเหยียดตรง ขาเป็นมุม เก้าสิบ เหมือนเดิมอ่านี้ถูกแล้วครับ
อ๋อโอเค
สวยเลย
โอเคคำว่าเหยียบตรงก็คือ stand straight
Stand Street.
หรือใช้คำว่า step straight
Step Street.
แล้ว lunge หน้าท่าอื่นมีไหมครับ
ท่าอื่นจะเป็น advance แล้ว
โอ้โหขอขอตัวอย่างแบบยากที่สุดเป็นไงครับ
Flunk
flunk
เป็นท่า flat บวก lunge อ่ะเดี๋ยวลองให้น้องอั่งเปาโชว์ flunk อั่งเปา step มาข้างหน้าก่อนนิดนึงให้มันมีแรงส่งแล้วก็ flunk ออก
โอ้กระโดดเลย
ใช่ครับ
ว้าวกลับไปดูคำแรก flat ถูกไหมครับ
ครับผม
อันนั้นคืออะไรครับ
flat เป็นวิธีการ attack ของดาบเอเป้แล้วก็ฟอยคือวิ่งเข้าไปแทง แต่ของเซเบอร์เราวิ่งไม่ได้ ของเซเบอร์เลยใช้วิธีการเอาท่า flat มาบวกกับท่า lunge
มาผสมกัน
ใช่ เลยกลายเป็น flunk ที่กระโดดฟัน
flunk อ๋อมาเล่นภาษา flat กับ lunge ก็เป็น flunge
โอเค เดี๋ยวจะให้น้องอั่งเปาลองเดินหน้าก่อน สาม step ให้ teacher เดินถอยหลัง
ถอยโอเค
สาม step เหมือนกัน พร้อม ไป โอเค ทีนี้ teacher เดินมาด้านหน้าบ้างครับ สาม step
โอเค
โอเค
one two three
โอเค ทีนี้ teacher ลอง lunge attack น้องอั่งเปาหน่อยครับ พร้อม ไป โอเค อั่งเปาลอง lunge กลับไปหา teacher พร้อม ไป โอเคครับ
After practicing stances, postures, and swordplay techniques, Angpao will introduce me to the equipment used in fencing. โอเค ก่อนจะเริ่มฝึกจริงๆครับ เราต้องพูดถึงอุปกรณ์หรือว่า equipment เช่นในมือมีอะไรครับ
ดาบเซเบอร์ครับ
นี่คุณผู้ชมครับ เรียกว่า saber sword
Saber sword
ใช่แล้วนะ แล้วก็ที่มือนะครับ อันนี้คืออะไรครับ
ถุงมือครับ
ถุงมือไม่ยากใช้คำว่า glove
Glove
แล้วโค้ชครับทำไมถึงต้องใส่ถุงมือไปด้วยครับ
เพื่อความกระชับในการจับดาบครับ ใช้แค่มือเดียวครับผม
ก็มีอะไรครับ
หน้ากากครับ
หน้ากาก โอเค เรียกว่า mask
Mask
คำว่า mask ไม่ได้อธิบายว่าเป็น mask แบบไหน นั้นเราจะเรียกว่า fencing mask
Fencing mask
โอ้โหแล้วก็ใส่ชุดที่เท่มากเลยอ่ะ อันนี้ชุดอะไรครับ
เป็นชุดไฟฟ้าครับ Electric Jacket ครับ
โอ้โหโค้ชมีไฟฟ้าด้วย อันตราย
เอาไม่ครับ ไม่อันตราย เพราะว่ากีฬาฟันดาบของเราเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะของเซเบอร์เนี่ยครับมันเป็นกีฬาที่มีความเร็วในระดับโลกเนี่ยเขาเร็วพอๆกับลูกกระสุนปืนในการยิงออกไปหนึ่งครั้งเลย
โอ้โหไม่ถึงหนึ่งวินาทีครับ
เพราะฉะนั้นกรรมการมองไม่ออกเลยต้องมีอุปกรณ์ไฟฟ้ามาช่วยตัดสิน
อ๋อ จะได้รู้ชัดเจนนะครับ โดนหรือไม่โดนครับ
ใช่ครับ
ฮ่า electric jacket
Electric Jacket
ใช่แล้วนะ แปลตรงตัวเลย แล้วก็มีกางเกง fencing pants
Fencing pants
โอเค
ตัวของสนามเราก็เป็นสนามไฟฟ้าเหมือนกัน โดยที่เราจะต้องเอาสายไฟจากที่ตัวของน้องอั่ง่เปา
อ๋อนี
ใช่ครับ เอาสายไฟไปเสียบกับตัวของสนามแล้วก็ Electric Scoreboard เพื่อให้เวลาตอนเล่นกรรมการตัดสินได้ง่ายขึ้น
แล้วกติกาในการเล่นเป็นยังไงบ้างครับ
ของฟันดาบง่ายๆเลยคือพอกรรมการสั่งเริ่มปุ๊บ ใครแสดงอาการคุกคาม Attack มากกว่า คนนั้นมีสิทธิ์ในการ Attack อีกคนต้องเป็น Defense ทันที โดยที่เราจะเล่นกันอยู่ ห้า แต้มในรอบแรก เจอกับคนในกรุ๊ปทั้งหมด เสร็จปุ๊บก็เป็น สิบห้า แต้มเป็น Eliminate Round ก็คือแพ้คัดออกเลย
แล้วเรื่องเวลาครับ แต่ละรอบ
ของเซเบอร์ไม่มีเวลาจำกัดครับ แต่ของดาบอื่นก็จะมี สาม นาที ห้า นาที
โอเค สอนให้ครับคำว่า attack
Attack.
attack ที่แปลว่าตีหรือว่าเดินหน้า attack แล้วก็ defend
Defense.
defend ก็คือปกป้องตัวเอง และคำว่า eliminate
Eliminate.
ก็คือแพ้หรือว่าออกจากเกมครับ
โอเค เดี๋ยวผมกับอั่งเปาจะลองเบ้าโชว์ให้ teacher ดู แต่ผมต้องขอ teacher เป็นกรรมการหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีครับ รับบทเป็นกรรมการพิเศษครับ
ผมขอ teacher พูด สาม คำครับ ก็คือ
อ่า
on guard
on guard
prêt
prêt
allez
allez
ครับ
เอ๊ะคำว่า on guard อันนั้นแปลว่าอะไรครับ ภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรครับ
On guard On guard คือเรียกมาให้เตรียมพร้อมอยู่ในท่าที่
อ๋อ ประจำที่
เรา on guard Prêt ก็คือเตรียมพร้อมครับ Allez คือสั่งให้เริ่มเลย
เริ่ม อ๋อ ก็มันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษแล้วจะพูดว่า ready steady go.
ครับผม
Ladies and gentlemen, boys and girls, children of all ages, welcome to the fencing match. This round will be saber fencing from the waist up, one hit, one point. The first to five is the winner. Green team, red team. Round one, on guard, prêt, allez. เริ่มครับ โอ้ยไกลจะไกลละไกลละ Attack, very good. อั่งเปา get him. เฮียเฮีย Red team ได้หนึ่งคะแนนครับ On guard, prêt, allez. วิวิโค้ชเต็มที่ครับ นี่ นี่ ทีมสีเขียวได้หนึ่งคะแนนตอนนี้นะครับ คะแนนก็เสมอเท่ากันเลยนะครับ On guard, prêt, allez. เฮ้ยเฮ้ยโอ้เร็วมาก Green team two points, red team only one. อั่งเปาสู้สู้ Ready on guard, prêt, allez. อีกละอีกละ He's on the attack. He's on the attack. โค้ชโหดมากเลยนะครับ ได้สามคะแนน Red team เล่นหรือเปล่า Come on, red team, one point, you can do it. On guard, prêt, allez. อั่งเปา get him, get him, get him. Yay! Red team, two points. Green team, three points. On guard, prêt, allez. Coach on the attack. อั่งเปา get him. Get him. Get him. Green team, four points. Red team, only two. อั่งเปา you can do it. Come on now, you need this point. On guard, prêt, allez. นี่ Red team, three points. Green team, four points. On guard, prêt, allez. Come on, อั่งเปา get him. Come on. นี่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 เฮ้ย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  Okay. Four points. Red team, four points. Green team. แต้มสุดท้าย Green team, red team. On guard, prêt, allez. Oh, อั่งเปา come on now. Get him on the attack. Get him on the attack. Ooh, red team, five points. Green team, four points. Well done, well done.
อั่งเปาครับ เล่นกีฬา fencing มานานหรือยังครับ
นานมากเลยครับ ประมาณ ห้าถึงหก ปีเลยครับ ผมเป็นคนที่ชอบกีฬาต่อสู้ครับ แล้วก็ได้เห็นในอินเทอร์เน็ตครับ ก็เลยได้ลองมาเรียนครับ พอได้มาลองเรียนจริงครับ มันสนุกมากครับ แล้วก็ได้เจอความท้าทายใหม่ๆครับ
แล้วทำไมถึงชอบครับ
เพราะว่ากีฬาฟันดาบมีความหล่อเท่มีเสน่ห์มากเลยครับ
โอ้เห็นด้วยใส่ชุดแบบนี้เท่มากเลยครับ อยากรู้นะ แข่งกี่สนามเยอะไหมครับ
เยอะมากเลยครับ
นับไม่ถูก แล้วได้รางวัลด้วย รางวัลสูงที่สุดคืออะไรครับ
เหรียญทองครับ เหรียญทองประมาณ ห้าถึงหก เหรียญครับ มีที่ฮ่องกงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเอ็ด ปีครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี แล้วก็แข่งทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบเอ็ด ปีครับ แข่งที่ประเทศไทยกรมพละศึกษาครับ แล้วก็ยุวชนชิงแชมป์ครับ
แสดงว่าก็มีประสบการณ์ไปแข่งต่างประเทศชอบไหมครับ
ชอบมากครับ เพราะได้พูดกับชาวต่างชาติได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยครับ
Oh, good idea. Make some new friends. แล้วเวลาเล่นจริงจังนะครับ มีเทคนิคหรือเปล่าจะได้เป็นผู้ชนะ
การสะสมข้อมูลของคู่ต่อสู้ครับ ดูจากการแข่งครั้งที่แล้วว่าเขาเล่นประมาณไหนบ้างครับ
อ๋อจะได้รู้ว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงครับ จุดอ่อนก็คือ weakness
Weakness
จุดแข็งก็คือ strength
Strength
ในอนาคตนะครับ อีกไม่นานมีเป้าหมายหรือเปล่า
โอลิมปิกเกมครับ
Olympic Games ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้เป็นไปได้
ครับ
เต็มที่ผมอยากเป็นนักกีฬาระดับโลกแข่งโอลิมปิก พูดว่า I want to be an Olympic athlete.
I want to be Olympic athlete.
Yes.
Teacher ครับ อยากใส่ชุดฟันดาบและลองแข่งกันจริงๆไหมครับ
อ่าไหนๆก็ไหนๆครับ ลงสนาม ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ ไปประลองฝีมือกันครับ
โอเค let's try. คุณผู้ชมครับ Teacher ชุดก็พร้อมอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ใจพร้อมนะครับ This is my first time doing fencing. I'm really excited. I never tried this before. Okay, it's time. Let's begin.
On guard. Prêt, allez.
My experience in fencing this time has been truly remarkable because if I hadn't met Nong Ang Pao, I wouldn't have had the opportunity to wear a fencing sports outfit or even to fence on a real field like this. Meeting Nong Ang Pao has been a wonderful experience. I've witnessed his skills. I can confidently say he has a promising future as a high-quality fencer. I will continue to support and encourage Nong Ang Pao to achieve his goals. Best of luck in all your competitions. To all the kids at home, if anyone has a passion for something or dreams of becoming an athlete in the future, I will always be there to support and encourage you. Dream big and reach for the stars. See you next week. Goodbye, everyone. คำถาม Quiz Challenge วันนี้คำศัพท์ข้อใดที่แปลว่ากีฬาฟันดาบอย่างเป็นทางการครับผม A. Sorting B. Teeth sword C fencing ดินคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ C fencing ข้อ A sorting คือการฟันดาบแต่ไม่ใช่ชื่อกีฬาอย่างเป็นทางการครับ ข้อ B teeth sword โอ้โหกลัวมากเลยนะครับอันนั้นแปลตรงตัวเกินไปครับ ใช้คำว่า fencing ดีกว่าครับ
น้องๆ คนไหนอยากแลกเปลี่ยนความรู้กับ Teacher เกรกและเป็นส่วนหนึ่งของรายการ ส่งประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความสามารถพิเศษทักษะอาชีพ หรืองานอดิเรก รีบส่งมาที่ Facebook Fanpage Vocab Journey ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
On guard prêt allez
ก็มันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษ ready steady go โอเค โอเค ready
Ready.
steady
Steady.
go.
อ่ะ
<laughs>